ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักวัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชมบรรยากาศครับหลังจากที่ ช่วงเช้าๆครับ เอาฟางให้กินแล้วครับผมก็เลย ซับต้นกล้วยมาให้กินแบบนี้ครับเพิ่มนะครับ เพิ่มให้เขาช่วงเช้านะครับอืม อยู่แบบนี้แหละครับ กินดีนะครับกินดีนะครับ ต้นกล้วยนะครับเอาหัวอาหารข้นผสมให้ นิดนึงครับเขาก็กินดีอยู่ประมาณนี้ครับนี่ เป็นการมา อ่าเลี้ยงว่าหนาแล้งครับช่วงบ่มีหญ้านะครับ ก็ต้องอยู่ให้ได้ครับต้องอยู่ให้ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเขาไปหาอาหารมาเสริมให้เขา นะครับเขาก็จะผอมจ้อยนะครับ ก็จะกินแต่ฟางหลายก็สงสารเขาครับก็สลับกันนะครับ ผมก็มีหญ้าเขียวให้กินแน่มือละน้อยครับ ช่วง กักไว้ก่อนนะครับเอาน้ำเขาแปลงอยู่ครับนี่ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮ้านะครับ ตามภาษาคนฮักว่าหัวใจเกษตรครับผม นี่คือ บรรยากาศช่วงสามโมงเช้าครับ ได้ซับแล้วครับได้ซับต้นกล้วยแบบนี้นะครับ ใส่กับหัวอาหารนิดนึงครับ อืม กินแบบนี้แหละครับ ช่วงเช้าผมก็ลงฟางไว้ครับสองก้อนนะครับช่วง หกโมงเช้าครับ สามโมงมาให้แบบนี้แหละครับสามโมงมาสับต้นกล้วยให้นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับผมก็สิมีหญ้าเขียวให้กินอีกนะครับ ถือว่าหญ้าเขียวผมมีให้ทุกทุกมือทุกวันนะครับ แล้วก็ตอนแรกผมก็ลงฟางไว้อีกครับสลับอยู่แบบนี้ครับ กินดีครับฟางปีนี้กินดีครับฟาง เหลือยังบ่หลายดอกครับฟางก็ยังเหลือบ่หลายนะครับ เพราะว่ามันฝนบ่ตกเลยนะครับนี่ครับ ใกล้จะเข้าปลายเดือนมีนาแล้วครับฝนก็ยังบ่ตกนะครับพายุก็ บ่ตกนะครับ พายุแรงก็บ่ตก ฤดูกาลก็บ่ตกนะครับบ่ตกจักอย่างนะครับ ปล่อยเขาไปก่อนครับ อยู่แบบนี้นะครับ เห็นเขาอยู่ เนี่ยบ่มีแล้วให้เขากินครับนี่ครับนี่เราฟางกับบ่ไปเลยครับนี่บ่เหลือ กินดีนะครับ ตอนแรก ตอนแรกๆนะครับให้บ่ายสองครับผมเอาหญ้าเขียวให้กินนะครับ ผมก็ตัดไว้อยู่ครับเป็นรถนะครับรถน้ำรถอยู่น้ำเฮ้านะครับให้เขาได้กินสลับกันน้ำครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีเด้อพี่น้องครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุกบัดยางเด้อพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าน้ำเด้อครับเด้อ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ